ดรุณศึกษา บทที่ 20 เรื่อง ตาเข่อ หน้า 34 ค่ะ อ่านตามครูเลยนะคะ บทที่ 20 ตาเข่อ ตาเข่อแกซื้อมะเขือ ถั่วพูและใบชา ผ้าเสื้อเอาใส่เรือ จะไปขาแก่ผู้ที่ทำนา จำเพาะเรือทะลุน้ำรั่วเข้าไปได้ ทำให้อะไรต่ออะไรเสีย เลอะเทอะ แกก็เหหัวเรือ แวะเข้ายาที่ใต้ไม้มะเดื่อ ทำให้ช้าเสียเวลา ไปพอน้ำไม่มีแกก็เอาถ่อถ่อไปแต่ ดูที่หน้า 35 ค่ะ อายุตาเข่อนี้ แก่เฒ่าตามัวจะถ่อต่อไปไม่ได้ แกก็รอเรือเสียหาไปไม่ พอเวลาหัวค่ำเข้าใต้เข้าไฟ เจ้าไฝกะเจ้ามะลิ ไล่กระบือมาแต่นา จำเพาะมา เจอตาเข่อเข้าก็ว่ากะตาเข่อว่าตาขา ทำไมตามัว ช้ารอเรือเสียหาถ่อต่อไปไม่เล่า ตาเข่อว่า เออ ตาก็แก่ ถ้าจะทำอะไรใจคอก็ระเหี่ย ทำอะไรไวๆไม่ได้ และน้ำไม่มี ตาก็รอเรือเสีย แต่พอตาเข่อว่าเท่านี้ เจ้าไฝกระเจ้า มะลิก็เอาโซ่ในหัวเรือ ตาเข่อไปใส่เข้าที่ บ่ากระบือเอามือถือโซ่ไว้ไล่กระบือ เฮโหลสารพา เฮโหลสารพา ไปไม่ช้า ก็ทะลุแม่น้ำ กิริยาที่เจ้าไฝกะเจ้ามะลิ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อผู้เฒ่าผู้แก่ฉะนี้น่าดูแท้ๆ